มาฮอดแล้วนะครับ เฮินโฮมเขาวง สวนป่า สวนป่าเขาวง โอ้ สวนป่า เฮินโฮมเขาวง สวนนาป่าเห็ด นี่พาพ่อกับแม่มาชมสวน เพิ่นถมดินใหม่ตัวนี้
อุตอนมาเฮ็ดแนวกิน
แม่นนี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ นี่แหละ ให้มันปลูกใหม่เด้นี่
มันก็เหี่ยวจังซี่ตัวอันนั้น
เออ ต้นยาง
คันบ่ปลูกปีมันสิบ่เหี่ยวเด้
พี่มาพี่ พี่ เออ มาเบิ่งเห็ดพี่แม่ มาเบิ่ง พุ่น พุ่น เห็ด พุ่น
เอาบ่มีหนาม
บ่มี บ่มี เห็นบ่ล่ะ เบิ่งติล่ะนั่น นั่น เออ
ทางแม่ก็ต้องเหยียบอยู่เนี่ย เป็นละโงก
ใส่ โอ้ มาหาเห็ดบ่ครับ พ่อใหญ่ มา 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 ขอเจ้าของคนนี้เด้อเหรอ
นี่ นี่
โอ้ นี่ อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดตีนก่ำ
หดน้ำไว้
หดน้ำไว้ขนาดยามแล้งออกเลยเนาะ โอ้
ตกรอบ
โอ้ ได้หลายแล้วตัวมื้อนี้ เอ๊ะ นี่บ่ โอ้ นี่บ่
แม่นแหละ นี่
มันแห้งปานนี้ก็เกิดอยู่
หดแถวนี้ครับ มันเชื้อมันจะแห้งเลย มันหดน้ำเลย หดน้ำเลยมันจะ ก็ท่วมเขื่อน
นี่เชื้อมันจะเกิดที่เก่าเนาะ
ซุมนี้ไปเฮ็ดเชื้อเด้อ เอามือเฮ็ดเชื้อเด้อ เป็นเอาย่าง เอาเนี่ย 4 ไร่ จากนี้ฮอดรีสอร์ท มันเหนียวตัวดีเลย
นี่นะสิได้บ่พ่อ
โอ้ก็แห้งมันแห้ง
พูน มองเพิ่นสีดน้ำไว้พุ่นพุ่น
เนี่ย
ต้นยางเนี่ยเห็นบ่ ต้นยาง
มาใส่ใส่หัวหอกแล้ว
ก็ดินไว้อยู่ขาฟัง ฟังโอ้ ช่วงเงา จะสร้างก็ได้
ทางอ่าง
สร้างวุฒิก็ มาซอยย่างใด อันนี้เอาไว้เชื่อนะครับ เอาไปยอง
แกงกินร่นน่ะ
ยองเส้น ตามเขามาเลยก็ที่
โอ้
เป็น
ขาตำ
แถวต้นย่างอย่างบ่มันเหนียวแสบไหม
ขาตำเห็ดขาตำ
เหนียวหอม นี่เป็นเห็ดกินตามเบิดแถวนี้ครับ
เออเห็ดขาตำ
ขาตำ เห็ดละโงกพุ่นละเดือนผลใหม่มาจากเทื่อนึง
ที่ว่ามองออกเห็ดละโงก
แม่นครับแม่นเบิดใต้ขอนหมู่นี่เนาะ
โอ้
ง่างขึ้น น้ำมันทางมันก็แม่นเบิด
อืม
เห็ดละโงก โชค ปูเล่มาท่มอยู่
อืม ที่เฮ็ดร้านนึงบ่ใหม่ลูก
แม่นครับ
เป็นหม่องแสดงสินค้าได้บัดนี้
เนาะ
แสดงงาน
พิพิธภัณฑ์บัดนี้
อืม
คือดีว่ะนี่โชคขอเชื่ออย่างดีเลย
อื
นี่แหละ
ม
กี่มันน่ะ
โอ้
หาถุงใส่เอาเลย
ครับ
เอาไป ย้ายเส้นของย่างเจ้า
อืม
นี่ก็ย่อมบ่ครับนี่ก็ย่อมนี่กี่
พอดีไก่
พอดีไก่เชียร์
ตัวอยู่
พอดีไก่มันบ่ไก่ของเขามันเบิดแล้วเด้หำ
เออใส่เบิดใส่ขี้
เอา
ไก่เบิดแล้ว มีนั่นกับหมากัด
แม่นเบิดแหละแถวนี้
บ่เห็นหอดซาก
ของหันมันเฮ็ดเพิงมาที่ไหน
อืม
ไก่
หรือของคุณของแกเฮ็ดแท้นะครับ มันผมมาแล้วพี่ไปเฮ็ดเพิงเนี่ยเสียดายอยู่ พี่ไปมองเฮ็ดเพิงก่อน เพราะหัวมันสิแล่นขึ้นมา เทิงผิวดินบ่
ห่วย
สิมาสิมาเรื่อยๆ
เขาเอา
คุณแม่กันไปนั่งทุกคน
เฮือนหลังนี้น่ะคือเฮือน
อืม
ลูกชาย
อืม
เฮือนอาจารย์โชคเด้อเฮือนหลังนี้น่ะแม่นเพิ่นมาก็มากองอยู่นี่ล่ะ ก็เลยสิเฮ็ดเฮือนใหม่อยู่ให้เพิ่น เฮือนโชคกับเฮือน วิเฮือนปูเล่น่ะมากองกันที่นี่ ว่าเพิ่นฟ้าวเฮ็ด แล้วน้องลงมาสิได้ที่หม้องนอน นี่หมองดีๆกับสิแง่กันอยู่หมองห่างๆคือเก่าหั่นน่ะ
ซื้ออัน
นี่แหละมากกับมากองกันอยู่
ซื้อบ้านเก่าเขามาให้เราอ่ะ
แม่นครับซื้อไม้เก่าบ้านเก่า
บ้านเก่า นี่แล้ว
ไม่กับพวกมา
ขึ้นไปเบิ่งว่าพ่อคุณ
นี่แล้วของเรานี่เขาสิขายอยู่นี่
ตั้งอะไรครับ
เพิ่นพากันนอนนี่บ่
แหมนอนนี่ละนี่
ผมบอกว่านอนที่เหรอก่อน ใช่เหรอครับบ่ต้องถอด
เห็นต้นหนาวมาเลย
เย็นจนหนาวอีหลีเนาะ
ครับตลอดของเรื่องของผมไป
ใส่กันไปเลยเกือบนะ
ที่เดินมาเลยครับ
ใส่กันไปเลยใส่กันไปเลย
อืม
ที่เดินมา
นี่มันอยู่ลมปองลมหยังอ่ะใส่กันไปเลย
นั่นแหละว้าว
ปวกเป็นจะสร้างตัว
ครับ
หาแนวใส่กับว่าไหวบ่ไหว
เบิดหลายหลัง บ่ เป็นบ่ทน
เขาก็นอนนี่เหรอเจ๊
แม่นครับกองกันอยู่ คอนเทนต์คือดอกว่า
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดกับเขาว
นอนเฮ็ดคอนเทนต์นะ
คือทางนี้
ขี้ไฟสมัยเก่าเห็นไหม
ที่ไป
อ๋อ
ไฟโบราณ ของแม่ไหนเป็นตะเบิงมีห้างโคตร
ของเก่าของที่แล้วเนาะ
โชคมาเทื่อหนึง จังได๋มาเมียนมาเฮ็ด
อืม
โชคบ่มาก็บ่ได้เฮ็ด พอยามมื้อเช้าพวกผมเขาไปแต่เช้าเด้อค่ำมาจังได้ออกมา
ภารกิจ
หากินตลาด
เอา
น้ำลาน
กินหยังเอา
เอาออกมานอนพี่อยู่สมอ
แม่นครับมานอนพี่ล่ะ
เอามาไปอีก
นอนพี่ล่ะมันเงียบ
พุ่นเองหันใหญ่พุ่นเพิ่นหันใหญ่พุ่นเห็นบ่น่ะ
ข้างในนะครับ
พุ่นหันใหญ่
ในโพ้นน่ะก็หลวงปู่ใหญ่อยู่หั่น
เออ
อืม
เวลาเฮ็ดละโงกเบิดแถวนั้น เป็นยากยากคนแถวคนแท้ผมก็แม่เบิดพุ่นน่ะ
แต่ว่า โอ
เฮ็ดละโงกเนาะ
้
แต่น้ำบ่ท่วม
เอาน้ำมันมาท่วมอยู่นะ
ท่วมแล้ว น้ำของมันเนี่ยน่ะท่วมเอา
เออ
ท่วมขังไว้อยู่ เหลือเป็นสองคน
ปลา ปลามันก็ ต่างปลาเนาะเป็นปลาหมู
ปลาเป็นปลาเห็ดตัวนี้นะ
เป็นปลาหมูนั่นเพิ่นมัน
ครับ
ก็มีทุกอย่างคือกันปลา หมูของวีนี่
แม่นของส่วนนั้นมันเป็นดินเขามันดีดินดง
อืม
อันนี้มันเป็นดินโคกขี้หินแห่น่ะแม่
อัน
โคกขี้กระต่ายน่ะแม่
มีซูหมากมีซูหมาก
ทางคนมันดินดงโอ้ยแต่อ่อนซ่อนดินเขาเจ้าปลูกหยังก็ได้เป็น
อืม อืม
กิน ทางนี้น่ะ แข็ง หน้าดินเชื่อดูก็แข็ง
อืม อืม
แข็งแข็ง
เฮินโฮมสวนนาป่าเห็ดนะครับ ทุกคน
มันจะได้สั้นคือจังสั้นเดียวแต่เตือ พอมันบ่ได้มีผู้เฮ็ด
ขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเพจโชคชัยครับด้วยนะครับวันนี้มาเยี่ยมยาม
เอ้ยมันบ่แล้ว พอแล้วอยู่ไหน มา
ไอ้ไส้ออดเฮินโฮมครับ
เที่ยนั่นเที่ยนี่มันแล้วเฮ็ด
ขอบคุณครับ
จัด